มาค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะ เปิดภาพรวมนะคะ ครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคมวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมปี 67 นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ถ้าตรงใจสามารถส่งหัวใจเข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงนะคะแอดบ้านเขียว a.meya246 นะคะ แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดแม่นยำแล้วก็สามารถเจาะลึกได้ในทุกๆเรื่องนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคนวันพุธนะคะ คนวันพุธในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคมนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ มี กิจการนะคะหรือว่ามีกิจกรรมต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของ เอกสารสัญญานะคะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มันเกี่ยวกับความ เขาเรียกว่าอะไรอะความยุติธรรมเนาะมันเหมือนกับในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยคุณอาจจะมี สิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของกฎข้อกฎหมายต่างๆนะคะหรือว่าเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าตรวจสอบนะคะหรือว่าการ ดูข้อมูลต่างๆนะคะความถูกต้องความชัดเจนนะคะในเรื่องของงานก็ได้หรือว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตก็ได้อะไรเงี้ยมันจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเอกสาร ทางราชการก็ได้อะไรเงี้ยเนาะอาจจะเป็นแบบ การติดต่อประสานงานกับทางราชการก็ได้เนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยคนวันพุธนะคะก็ให้ ระมัดระวังเนาะเกี่ยวกับ เรื่องต่างๆที่มันเข้ามาโดยแบบ เหมือนปุบปับฉับพลันนะบางอย่างที่เหมือนกับว่าคุณไม่ได้ตั้งตัวเนาะมันเหมือนกับ มันมีอะไรที่เข้ามาแบบปรับเปลี่ยนก็ได้หรือเปลี่ยนแปลงก็ได้เกี่ยวกับตัวคุณเองอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานหรือว่าเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตก็ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการที่จะ เราทำอะไรแล้วมันเหมือนกับ เรารู้สึกว่าสิ่งนี้มันอาจจะไม่ใช่เราอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเหมือนตัดสินใจปุ๊บปั๊บไปมันรีบตัดสินใจแบบ รวดเร็วอะไรเงี้ยเนาะก็คือเหมือนกับว่าให้คุณมีสตินิดนึงในการที่จะ ตัดสินใจเนาะเกี่ยวกับเรื่องของ งานก็ได้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนาะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเหมือนประสบความสำเร็จเนาะอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เรื่อง เรื่องส่วนตัวก็ได้นะคะเรื่องการใช้ชีวิตก็ได้เหมือนกับคุณได้รับโอกาสหนึ่งสิ่งที่คุณทำมานานแล้วอ่ะมันประสบความสำเร็จก็เป็นไปได้นะเหมือนกับว่าคุณ จะมองออกว่าสิ่งไหนที่คุณทำแล้วมันเหมือนกับส่งเสริมคุณก็คือให้คุณไปในทางเวนั้นนะเพราะว่ามันเหมือนกับในช่วงเวลาเนี้ย มันจะมีบางอย่างให้คุณแบบเหมือนตัดสินใจนะให้คุณ ลอง คิดแล้วก็ไต่ตองดูให้รอบคอบนะคะว่า สิ่งนี้เหมาะกับเราไหมนะคะหรือว่าสิ่งนี้ ใช่ตัวเราหรือเปล่านะคะเพราะว่า ผลสุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่มันจะประสบความสำเร็จอะก็คือสิ่งที่คุณรักแล้วก็สิ่งที่คุณ ชอบเนาะมันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเหมือนคนมาถูกทางแล้วก็หาทาง เขาเรียกว่าเหมือนมาถูกทางแล้วเจอทางที่มันใช่สำหรับคุณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาคมนี้นะคะเหมือนกับ ตัวคุณเองอ่ะก็ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าในเรื่องของงานนะคุณก็ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็มีการเขาเรียกว่าเหมือนมี ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะค่อนข้างที่จะสนับสนุนคุณนะคะแล้วก็เหมือนตัวคุณเองก็ เขาเรียกว่าเหมือนไปได้ในเวนี้เนาะเขาเรียกว่า คุณเจอทางของคุณแล้วก็ คุณก็เหมือนกับ พอเวลาคุณทำงานที่คุณชอบหรือว่าทำงานที่คุณแบบ รักอะ่ะคุณจะมีไฟในตัวคุณมันเหมือนกับมี energy บางอย่างที่เหมือนกับว่าคุณทำแล้วแบบเอ้ยฉันชอบฉันรักแล้วก็แบบ ฉันมีความสุขกับตรงนี้อะไรเงี้ยเนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเหมือนกับ เข้าใจเนาะเข้าใจอะไรหลายๆอย่างบริบทต่างๆในการใช้ชีวิตนะหรือว่าสภาพแวดล้อมต่างๆในการทำงานก็ได้อย่างเงี้ยเนาะคุณเริ่มเหมือนกับเหมือนปรับตัวได้แล้ว เหมือนกับเริ่มมองว่า สิ่งนี้เข้ากับคุณไหมสิ่งนี้ ดีกับคุณไหมอะไรเงี้ยคุณเริ่มจัดการตัวเองได้ในเรื่องของ อันไหนที่ toxic คุณก็จะ แบบเริ่มไม่ค่อยรับแล้วเนาะคุณก็จะเหมือนตัดแล้วก็คุณก็จะมาจูนพลังงานของตัวเองนะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เนาะมันเหมือนค่อนข้างอารมณ์ความรู้สึกคุณนะค่อนข้างที่จะ โอเคแหละสำหรับ สิ่งต่างๆแต่มันก็ยังเหมือนกับว่าให้คุณ ปรับเรื่อยๆเนาะเพราะว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาหรือเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆบุคคลต่างๆที่เข้ามาคุณก็ต้องเขาเรียกว่าเหมือนใช้การเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะเรียนรู้ที่จะ เจอกับคนผู้คนเรียนรู้ที่จะเจอกับเหตุการณ์เรียนรู้ที่จะ รู้จักนิสัยใจคอของคนหรือคนรอบข้างมันจะสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองแล้วก็สามารถที่จะตัดใจเขาเรียกว่าตัดสินใจได้ว่าคุณจะ เลือกสิ่งไหนสิ่งที่ดีกับคุณอะไรเงี้ยเนาะ ตัวคุณเองเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเหมือนมีความ stable แล้วเหมือนกับ เขาเรียกว่า นิ่งแล้วเกี่ยวกับเรื่องของงานเกี่ยวกับเรื่องของคน หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งต่างๆรอบตัวเนาะเริ่มเหมือนกับ เขาเรียกว่าเหมือนมีการตกผลึกหรือมีการเติบโตขึ้นในการใช้ชีวิตก็ได้หรือว่าเติบโตในสายงานนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะตรงนี้เหมือนมีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างที่จะสนับสนุน ตัวคุณนะคะเหมือนกับตัวคุณก็คือมีเป้าหมายในการทำงานในการใช้ชีวิตต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะ แล้วก็คนวันพุธนะคะก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็ คือมันก็จะมีช่วงอารมณ์ หนึ่งที่เหมือนกับ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบคิดอะ คิดวนไปวนมากังวลสิ่งนั้นสิ่งนี้ยังติดในเรื่องของความคิดอยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกอะคุณโอเค แต่คุณยังติดในเรื่องของความคิดคือเหมือนกับว่าเป็นคนคิดเยอะคิดมากคิดกังวลคิดอนาคตมันเหมือนกับว่าให้กับว่าคือทุกคนอะมันมีความคิดรันอยู่ในหัวตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ ทำยังไงก็ได้ให้เหมือนกับว่าพอคุณรู้คิดแล้วอ่ะคุณก็ต้องวาง กับเรื่องนั้นเนาะเพราะว่า คุณต้องใช้ชีวิตเนี่ยณเวลาเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยคือเหมือนกับว่า ให้มีความสุขหรือว่ามันไปตามเป้าหมายคุณอะไรเงี้ย หรือว่าคุณอาจจะคิดว่าแบบ คุณประสบความสำเร็จแล้ว แต่ในสิ่งต่างๆรอบตัวคุณคุณอาจจะเหมือนเพิ่งเริ่มต้นก็ได้ให้คุณมองสิ่งต่างๆเป็นเรื่องของความ เรียกว่าความเป็นจริงแล้วก็ความเป็นธรรมชาติเนาะ ทุกอย่างมันจะค่อยๆ เติบโตไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ตัวคุณเองก็อาจจะเหมือนกับในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าเหมือนสู้เนาะเหมือนไฟท์กับอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้เนาะหรือว่าเป็นเรื่องของ สิ่งต่างๆรอบตัวก็ได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ถ้าคุณไฟท์คุณก็จะประสบความสำเร็จนะในเรื่องของงานนะ มันเหมือนกับคุณนะต้องใช้ เขาเรียกว่าต้องใช้แรงต้องใช้สมองในการทำงานนะคะถึงจะได้ประสบความสำเร็จนะคะในของคนวันพุธเนาะ แล้วก็คนวันพุธเนี่ยคือตัวเขาเองอะทำงานก็คือเหมือนกับจะมีแรงบันดาลใจนะคะจะใช้แรงบันดาลใจจะใช้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนกันในเรื่องของการทำงานคือเหมือนเขาจะ เขาเรียกว่าสิ่งที่เขาเจอสิ่งที่เขาทำอ่ะคือถ้าแบบมันตอบสนองความรู้สึกเขาว่าเขาทำงานตรงนี้มีความสุขคุณก็จะแบบมันยิ่งส่งเสริมกันใหญ่เลยว่าคุณทำงานแล้วเจอสิ่งที่ใช่เจอสิ่งที่มีความสุขต่อให้คุณจะเหน็ดเหนื่อยเท่าไหร่อ่ะ ตัวคุณยังไงแล้วว่า มันก็จะ ไปได้ในทางของคุณมันก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็คน วันพุธในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ย เหมือนตัวคุณก็ค่อนข้างที่จะแบบ อยากเขาเรียกว่าเหมือนอยู่เงียบๆเนาะเหมือนอยู่ในมุมของคุณแล้วก็มีการใช้เวลาต่างๆเกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่ามันมีการตกผลึกในเรื่องต่างๆเรื่องราวในชีวิตเรื่องของการทำงานต่างๆมันมีการไต่ตองมันมีการทบทวนนะคะหรือว่ากลับมามองตัวเองก็ได้ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ก็สำหรับคนวันพุธในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนตุลาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ